ไฟบ่ค่อยแหง
เปล่าเอาขนมเปล่า
อืมนางปู
อ่ะเอาอะไรปาร์ตี้อะไร
ก็มาเลี้ยงที่ดีใจเย้
เอาปาร์ตี้หรือเอาอะไรพี่พูดป้าจะได้พิมพ์
ลูกอย่างนี้ลูกอย่างนี้บน
ปาร์ตี้ปูนาปาร์ตี้ปูนาเร็วนะพี่ปู
อย่างเลย
ยังไม่สุกยังไม่สุกนะ
เดี๋ยวก้างใหญ่นี่บ่แม่นสุกติเนี่ย
ยาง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 
เออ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 นี่ยังยังยัง
มันเยิ้มเลย
นี่นี่นี่
อ่ามามาเดี๋ยว
สุกแล้วเหรอ
ยังยังบ่สุก มันไฟบ่เห็นหุ่ง
ตัวผู้นะปูตัวผู้ไม่มีมัน
มีตัวเมียนั่น
นั่นตัวเมียเห็นไหม
เนี่ยเริ่มหอมแล้วเดี๋ยวยังไม่สุกแม่ยังยังไม่สุกยังไม่สุก
มันยังไม่สุกเลยอายงผีปอบ
ไฟบ่หุ่งไฟบ่หุ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออไฟบ่หุ่ง
อ่านี่นี่อ่าดูดูดู
ไฟบ่หุ่งไฟบ่หุ่ง
ดูบรรยากาศวันนี้
นี่ใช่ไหม
ดู
ฟังส่วน
ไฟสมพงหุ่งก่อน
พี่ปูถามแม่นะแม่ไป
เออเออเออ
อันนี้สั่งมาเลยเพราะว่าไอ้ตัวเล็กมันก็อยู่นี่แหละ
สั่งขนม
ตัวเล็กมานี่แล้ว
โอ้เอาขนมอะไร
โต้ไหนหนูเอาเงินมาเยอะ
อ่ะน้องเขาฝากสั่ง
ออโต้ออโต้ออโต้อยู่ไหนเดี๋ยวทำผีเดี๋ยวออโต้ทำผีแล้ว
ตัวเล็กมานี่
นะทำผีลุงพงษ์ดูดิอ่า <laughs> ผีผีอะไรเนี่ย ผีอะไรแล้ววันนี้ผีอะไรผีกระสือ
อย่าไปว่าผีกระสือบ่มีนะผีกระสือนะ
มีผีกระหาง
มีแต่ผีกระหัง
อันนี้บรรยากาศเด็ก ๆ มาที่บ้านพอดี
ฟ้าสั่งให้
นี่
ป้าปูจะสั่ง
ทำอะไรคนเนี้ยทำอะไรเดี๋ยวคน
ถ่ายป่าบอลน้อยนู่น
นะ
ปาร์ตี้ขวดเล็กมาขวด
ฟ้าสั่งอิชิตันมาแล้ว
พี่น้ำไว้สั่งขวดสั่งอ่ะขวดหนึ่งแป๊บซี่อ่ะ
พี่ฟ้าอิชิตันมาแล้ว หนูจะเอาอะไร เอาขนมอะไรไก่ย่างหรือไดโนเสาร์
ถ้าเกิด
เอาขวดเท่าไหร่
มันไม่ครบร้อย
ปาร์ตี้ขวดเท่าไหร่
แป๊บซี่มันกินไม่ได้หนูว่า
ขวดเล็กอะเล็กสุดอะ
เอาสาหร่ายไหม
เดี๋ยว
เอาหนูจะเอาอะไรอ่ะ
ไม่เอา
ได้
เป็นบ่อร่อย
ขนมอะไรอ่ะปาร์ตี้
เอออิชิตันก็กินกับพี่ฟ้าก็ได้
ค่าแป๊บซี่กับ
จะสั่งข้าวปูแหละ
ข้าวหนูใคร
ต้นหอมเลี้ยง แม่ไม่เลี้ยง
แม่ไม่เลี้ยงกูเลี้ยงเอง เอาอะไร
ไม่เอาเหรอเอาไหมล่ะขนมอ่ะ
ปาร์ตี้
สั่งปาร์ตี้
มันจะขึ้นนะนะ
ไม่ไป
อืม
เกินไปละ
ดูแล้วอย่าสงบตังค์แล้ว
ไปตาม
ไปเลย
ไม่แล้วของกอดหน่อย
ไปแล้วที่เนี่ย ไปแล้วฝากเดี๋ยวป้าจะไปแล้วจะไป
ไว้นี่แหละไว้นี่แหละ
เอาที่หัวโล้นหัวออกหัวโล้นออก
อ๋อนี่กับหันนั่นนี่เนี่ย
ไอ้
เอาออกซะเนี่ย
ไอ้ปูไอ้ปู
นี่นี่เอาออกนี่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 อีกตัวหนึ่งเอาออกก่อน
กินอันนี้ไปถึงบ้านเหรอถึงมาน่ะกินย่างไส้กรอกอ่ะ
เออ
เขาโทรตาม
นี่
กลิ่นมันไปถึง
ไม่ถามสักคำว่า มากินไส้กรอกนี่เติมน้ำมันมาแพงไหม
เฟซคุณอันนี้หมดหรือยังเนี่ย
ลูกค้ายังฟังนะ
สงสัยกินย่างไส้กรอกไปไอ้ปูมาถึงมาเนี่ย
ได้ย่างอันปูแล้ว
หมดแล้วยังสี่สิบบาทเนี่ย
เดี๋ยวกลับไปกินอีกเพราะว่าเขากินข้าวอิ่มแล้วไงเขาไปเขากิน
หัง
เขากินไปแล้วสี่สี่
กะหังพระโตกระสือพ้นกะหัง
อือฮึ
จะเก๋กระหัง
อันนี้ฝามันรั่วแล้วแม่
เอออาบน้ำยัง
อันนี้ให้พี่ปูเลย
อาบแล้ว
ว้ายไอ้ตัวเล็กอย่างนี้ที่นอนคันตายเลยมึงอ่ะ
พี่ปูนี่ นี่นี่ฝารั่วแล้ว
พัดลมนี่จอติห่วงนี่
คันตายเลยอ่ะ
มัน มันมันนอนแล้วเขาก็ค่อยปิดค่อยๆรี
อันนี้ยังบ่ยังยังบ่หัน
เปิ้ลเขายังไม่ได้จ่ายตังค์มันวะ
ขายบ่พอขายเด้พอขายบ่เพราะว่ามันข้ามเร็วไงแมันบ่
อืม อืม
โชคดีนะ
บอยนี่ว่าอีคุณเป็นว่าข้าวใหญ่นิ่มไปนี่นั่นว่าข้าวเป็นเม็ดกว่านี้
เราตายอยู่ข้างเก้าอี้
ทางนั้นก็เอาซื้อข้าวแข็งมาเสิร์ฟประยง
ติดเก้าอี้เลย
เอาข้าวอ่อนเอ็ดที่ไม่เปิ้ล
เออ
โอ้ว่าแล้ว
ข้าวแข็งมาเสิร์ฟ
มันต้องข้าวแข็งไม่กรอบแน่
วันนี้วันนี้ว่าจะขายหน่อยว่าจะกินไม่ไม่น่าถ่ายครับโพสต์ถ่ายรูปโทรศัพท์แล้วก็โพสต์นี่บอก
เอาใส่ลูกใส่ลูกใส่ลูก
มันนึกอยากกินไส้กรอกพอดีไงเพิ่งได้
เออ
ส้มพอดีส้มพอดี
จมอยากกินไส้กรอก
เออ
เออสมพอดีแม่น
นะเนาะส้มพอดีเออ
โอ้คุณปูน้ำมันนะหยดนะ
อืม
แล้วเอ็ดไปเลยกินนะจิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มก็มีเนี่ย
กามเกาะกามปูกินกามปู
น้ำจิ้มเมี่ยงยังอยู่ปะ
เออ
แล้วอันผู้พันว่าแซ่บว่าผู้พันนะ
แซ่บเพิ่นถือใจอยู่แล้วประยงเอ็ดกับข้าวนะเพิ่นมักนานแล้ว ว่าประยงป้าแหลไป ข้าวแซ่บสองคนเนี่ย
เจอสาวเสิร์ฟไปส่งขอไป
เอ้ยเจอสาวเสิร์ฟไปส่งอีกเอ้ยสาวเสิร์ฟไปส่งอีกยี่ไอ้บ่าวผู้นั้นเด้อเด้อ
จะตายเนี่ย
สีสันกรึบก่อนกรึบก่อนแก้หนาว
อ้าว
เฮ้ยพงหยิบขึ้นไปใส่
อ๋อทำนองว่าไปส่งมาพ่ออีมิน
เหลือกี่ตัวแล้วนะ
มินเดินทำนอง
โอ้ยอย่าคน อย่ามายุ่งกับอย่าคนนะอ่า
เสียงไม่ค่อยวัดมันจะตื่นเหรอ
เสียงดังหลายพร้อมกับพื้ปีก
กบไม่กิน
กบนึงเลยกินบ่เป็น กบนั่นก็คือกบ
หนูกลัว
แล้วแต่
บอมักอะ
แล้วแต่ความชอบ
เอาโต้มาหาพี่ฟ้าเร็วมา มานั่งตัวนี้เร็ว
นี่
นี่
ต้องไปเอาช้อนมาตักแบบป้าดาวไปไปเอาช้อนในครัวมา
อันนี้ตัวเมียใช่ไหมพี่ดาว
ไม่รู้
มีไข่น่าจะตัวเมีย
เออเออน่ากินแบบเนี้ย
อืม
ผมว่ามันดีอะ
มารอรอ
ดูมันเนี่ยอื้อหือ
เป็นไงไม้อร่อยไหม
ไม่วันนั้นไปเซเว่นอะไอ้คนส่งเซเว่นมันจำหน้าได้ไหมคราวนั้นที่กินเหล้าบ้าน
ไม่กล้ากิน
ไม่กล้ากิน ลองกินดูแต่แต่
เป็นไร
ไม่กล้ากินปู แต่ต้องให้มันเย็นก่อนออโต้
กินมาข้าวเปล่ากินมาข้าวเปล่ากินมาข้าวเปล่า
ไม่กิน
ไม่กิน
ไม่กินไม่
ไม่กิน
เสียงดังฟังครับอะ
ออโต้กินแล้ว
ข้าน่าจะแสบ
เอามาตรการออกไปจากเตาเมีย
เอาอะไรนะออโต้เอาอะไรออกแปลก
ออกจากกันออกจากเตา
มันจะคานออกจากเตาไหม
เออ
อ๋อเออลุงพงษ์ก็ตั้งใจฟังอยู่เมื่อกี้พูดอะไร
เดี๋ยวมาเอ้ยเอ้ย
ไหน
เอ้ยมันออกที่ไหน
ไม่ออกไม่ออก ออกไหม
มันขยับขาอยู่นะ
ขยับขาอยู่
มันยังไม่ตาย
อ๋อจะยงนั่นอยู่ลูก จะยงจับไงมันก็เลยดิ้น
ไอ้ลงไอ้ยงระวัง
ระวังอะไร
ระวังปูนะ
ปูทำไม
ปูทำไม
ปูทำอะไร
เอาแก่สี่
ปูมันระวังปู
อะไรนั่นน่ะ
เออ
ปูทะเลนะมันจะทำอะไรปูทะเลนะ
อันนี้ปูนา
ด้วยน่ะ
อ๋อ มันไม่หนีบหรอก
อันนี้ปูนาออโต้นี่ปูนาลูก
ใช่นี่ปูนา
อ่า
ทำไมไม่เอาไป
รอก่อน
เออ
เดี๋ยวเซเว่นมันมา
ใจร้อนวัยรุ่นใจร้อน
อันนี้ปูทางหนองกระบือ
เอ้านี่ได้หายไปไหนอะ
ไปเวลาเดินไปวัดแป๊บนึงไปงานศพเดี๋ยวพี่ฟ้าตามไปรอเซเว่นก่อน
สามทุ่มแล้วนะว่าฟ้าจะออกไปกันเลยเราสั่งแกงยายเจ๊กไว้นะ แล้วเราลืมนะเราทักไปหาเพื่อนว่ายังเอาไปได้อยู่บ่เนี่ยพอจะกินข้าวแล้วหาจะนึกได้ มันขี่รถไปบ้านยายเจ๊กสามทุ่ม
แล้วได้เวลาได้เพิ่นเก็บไว้เออบอกแม่เพิ่นบอกว่าโกมันสั่งไง เอาไป
มันมาส่งไปเอาอะไรดีๆเซเว่น
อืมบรรยากาศปาร์ตี้ปูนา
ตอนนั้นหนูสั่งมันจะเข้าไปส่งในบ้านพี่อาตีอะแล้วมันไม่มีเงินทอนสองบาทก็เลยให้มาไป
ฮะ
ของอะไรร้านอะอาหารตามสั่งอะ
น้ำกอกขวดน้ำเปล่ากอกขวด
นี่มันสั่งปู
แต่มันหอม
เนี่ยชุดนี้ใกล้ได้แล้วพี่ดาว
ไม่เคยกินเป็นยี่สิบสามสิบปีนะปูอย่างนั้นไม่เคยกิน
อืม
พอมาอยู่ในก็หาไม่ได้นะเล็กๆอยู่บ้านกลับบ้านนอกอะไรพี่
ปีนี้มันยังดีนะมันมีปูนะทุกปีมันคงมีนะ
หลายเลย
ทางคลองสิทางคลองสิบเอ็ดมันก็มีแล้วนี่มันมาแต่หนองกระเบียนเนี่ย
ใครตายบ้านเขาพัง
ไม่เลยล่ะ
คนที่ชื่อโบ
โบเลยนะ
ที่ได้
สติ
โอ้ยโบนะ
รองเท้าก็ขาด
โบลูกหลาน
ก็มันนะเนี่ยปูทำไปเล่น
อืม
น้ำฟ้าอยู่แล้วอร่อยแต่ว่ามัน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 
อันนี้สุกแล้วมั้งเนี่ยสุกแล้วสุกยังสุกสุกแล้ว
ย่างแห้งแล้วเนี่ย
ออโต้มันนี่ออโต้มันปลั๊กไฟนะเห็นไหม
คนแทะแม่คน
บ่ฮ้อนๆแค่บ่ได้ดอกเหือพัง แค่ไปเถอะหมูเจ้านะเขาบ่ได้ว่าไปดอกเขาบ่ได้เสียใจดอกเขาบ่ได้อันซีเรียสดอก
ดีๆแกก็บอกเออกินกันเถอะ
เออกินกันเถอะ
วันมานู่น
ควรมาทางไหน
พูดถึงก็จะไป
ไหนออโต้กินอะไรเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย
ออโต้กินป้าปูอ่ะกินเป็นไหม
เออต้อง
ไหมลูกเอาปูไหม
ลองดูลองดูแล้วให้ทำให้ออโต้กินหน่อย
มันไม่กินเหรอ
อืมลองดูลองดู
กินเปล่าโอ้กินไหมลูก
ไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่กิน
ไม่กิน
พ่อตัวไม้ยัง มาหรือยังพ่อตัวนะ
มาแล้ว
มันไม่เกิน
นี่เดี๋ยวจับอยู่กับยายคนจะพูดถามดี
อยู่กับอย่างคนไหม
ๆไม่เคย.